เอ้าเปิดโปรไอ้น้อง อย่าโลกลิงสตาร์เบอร์ทีม เปิดโปรไอ้น้อง ไปสตาร์เบอร์ทีมใส่เอลซู โอ้ไม่มี flicker ตามอ่ะแต่ต้องฟันต่อไปตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดรอ skill 1-2 วินะเป้าหมายเราคือเอลซูสวยงามฮะ เปิดโปรไอ้น้อง ไปสไลด์ตาม เนี่ยฟันแบบมองไม่เห็นโอ้โหฟันไงทีนี้ สวย มาดีเล่นดีโอ้มาหลอดไปปาดคีฟ โอ้ what the fuck คีฟกู โอเคก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโปร Channel ของเราอีกเช่นเคยนะคลิปนี้ก็เป็นอเลนป่านะก็ไม่ได้ทำมานานแล้วแหละอเลนป่าก็เป็นป่าจะเป็นนะก็ดูจากการเลือกเลนแล้วก็ผมกดได้ offlane ก่อนอยู่แหละแต่ว่าทีมเราดันเลือก mage 2คนอย่างเนี้ยผมก็รู้แล้วแหละว่าเขาคงไม่ถนัดเลนป่าหรือว่าตัวที่เข้าไปล้วงเนี่ยผมก็เลยเดี๋ยวป่าให้ก็ได้อะรู้สึกว่า meta ช่วงนี้แบบคนแย่งเลนกลางกับ carry กันเยอะนะซึ่งแต่ก่อนนะเว้ยไม่มีใครอยากเล่นเลนกลางนะเพราะว่าแบบใครแม่งก็มีคน tag creep นู่นนี่นั่นทั้ง carry ทั้ง offlane ทั้งป่าก็คือจนคนเลยไม่อยากเล่นนะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเล่นเลนกลางมันไม่ได้รับความกดดันเยอะมันเล่นง่ายมันยืนหลังมัน skill ปล่อย skill ไปเรื่อยๆไม่เหมือนกับพวกป่ากับ offlane เล่นไม่ดีก็โดนด่าอย่างเงี้ยเอาละครับส่วน set item ที่ผมจะเลือกเล่นนั่นก็คือธนูฟาร์มรองเท้ากันทีซีดาบขี้กรงเล็บขี้ดาบสายฟ้าแล้วก็เกาะเกิดหรือว่าเป็นเคียวก็ว่าไปนะหรือจะขึ้นเป็นดาบแดงก็ได้ถ้าเกมนำส่วนอเลนฟาร์มการออกของจะแปลกประหลาดกว่าตัวอื่นหน่อยอาจจะขึ้นของฟาร์มเป็นธนูชิ้นเล็กมาก่อนนะแต่ยังไม่ขึ้นชิ้นใหญ่แล้วก็ออกไปทางดาบขี้กรงเล็บขี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นธนูฟาร์มมาเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงไปรับชมรับฟังในเกมกันเลยโอเค let's go now โอเคครับกลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะก็เลนที่ผมเลือกฟาร์มน่าจะเป็น creep แดงนะถ้าเราได้ creep แดงเราอาจจะมีโอกาสไปฆ่า offlane ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะเว้ย มาโอ้โหแต่ว่ามาหลอดไล่ไปอย่างนี้ไม่เอาแล้วฮะ จบบนนี่เลย เยเก้บอกฝั่งตรงข้ามนี่มันคู่เลยเหรอวะ อ่าฮะเฮ้ย ชิบหายละ โอ้โห first blood อย่างไวแล้ว เสียนกด้วย ผมว่ามัน <laughs> เราเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะอ๋อเอ้ยตกกลางรอก่อนเพื่อน ตายหนึ่ง โอเคตายสองฮะ เป็นที่ชัดเจนแน่นอนว่า เราจะเสียมังกรตัวแรกให้เขานะซึ่งสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือต้องไปเอา Dark Slayer แลกกับ Abyssal Dragon เขาดีกว่านะ ตีเลยฮะลิงอยู่ข้างล่างนะไม่รู้ลิงจะมาหรือเปล่าแต่ผมว่าผมสู้ได้ว่ะผมมี ulti โอเคฮะเราก็ได้แลกมาเหมือนกันนะแต่ว่า สกอร์ตอนนี้ 0-3 อ่ะเพื่อนๆ ต้นเกมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรฟาร์มไปอย่างเดียวเดี๋ยวเรา skip เลยไหม skip ไปเลยไหมโอเค เฮ้ย เฮ้ยมาหลอด มาหลอด ไปฮะเปิดโปรไอ้น้อง สตาร์เวอร์ทีมสวยงามฮะคิวแรกของเรามาแล้ว 1-0 ตานี้ยืนยากเกินมันก็คงต้องยืนยากแหละเพราะว่า ไอตัวเรามันเป็นแบบเทลเป็นกาลีอย่างเนี้ยและส่วนตัวลวงฝั่งเขาอ่ะมีเยอะนะเว้ยมีทั้งลิงมีทั้งซาท่าแล้วก็มีคีล่าอีกโอ้โห พวกนี้ยืนยากอยู่แล้วแล้วตัวกันเราเป็นซีเนียลซีเนียลมันไม่ใช่ตัวกันเท่าไหร่หรอกมันเป็นตัวแบบว่าแบบเล่นกับผมอ่ะตัวที่ต้องเล่นกับผมประมาณนี้แหละมั้ง ไปฮะผม เหมือนเลนบนจะมีประเด็น
ยังไม่พร้อม
วิลิงช็อตนี้ว่าไงวะสตาร์เบอร์ทีม ขอหน่อยสักตัวเถอะ ทีม โอ้โหเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ซีเนียลไม่มี ulti นะไม่งั้น อาจจะได้แบบเฉิดฉายนิดหน่อย อาจจะมีลุ้น ไปแล้วฮะเลนบนผมก็อยากไปช่วยนะแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้ดิตัวผมอ่ะ เฮ้ยว่าไงครับน้อง ไม่เชิงว่าทำอะไรไม่ได้หรอกแค่ดูเรียบร้อยแล้วยังไปไม่ถึงเลยล่วงอีกแล้ว เอลซูอาจจะตายว่ะเพื่อน เปิดโปรไอ้น้องตัวนี้ก็ได้ มาสตาร์เวิร์ดทีมยิงไปเพื่อนยิงไป โอ้โห ถึกอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหดูสกอร์ กูยืนยากเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เกินไม่เกินก็2-12ครับน้องๆเก็บตาม10ตัวว่ะ ไม่ให้หรอกว่าฟ้าตัวนี้อะไรจะด่าอาเลนอาเลนไม่ดีเหรอแต่ละตัวเนี่ย ยืนไม่ได้ก็นั่งโอ้โหอารมณ์ดีเกินทีมผม ไปฮะตัวนี้ Starburst ทีมไม่เข้าเลย รอของก่อนอาจจะต้องรอดาบคีหรือว่าแล้วก็กรงเล็บคีสักชิ้นนั้นน่าจะฟันเข้า อุ้ยโอ้โหยังโดนดี ไปฮะ บัฟแดงแล้วก็คลิปล่างกันดีกว่าอุ้ย เอลสูมา อย่านะขอหน้าแดงอ่ะ โอเคสวย เฮ้ยโอ้โหเห็นไหม เปิดโปรไอ้น้องไปสักตัวไปฮะหนีไปฟาร์มบนเราไม่มี ulti แล้วนะไม่ต้องเล่นละ safe safe หน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ขนาดกาลีแบบ ulti มันไกลนะเว้ยแค่มันแหลมไปนิดเดียวแม่งโดนบินมาแล้วก็คีล่าทะลุกำแพงมา ใจเย็นนะเพื่อน ตรงกลางน่ะไหวเทล เห็นปะ สาเบิร์ดทีม โอ้เรียบร้อยฮะซีเนียลได้คิวไปก็ไม่เป็นไรฮะ แต่อย่างน้อยผมขอฟ้าก็โอเค ทีมเราตายไปพักเลยว่า4-16 ไปฮะตัวนี้พี่ขอแล้วกัน สวยงาม ถ้ามี ulti สามารถไหลเอลสูตรต่อได้นะเนี่ยเอ้ยแล้วผมปิดหลังอย่างนี้ โอ้โหเอ้ย ขู่ไปดีกว่าแค่2ตัว ข้างล่างน่าจะมีลิงกับมีคีล่าด้วยนะ อันไงจะเข้าไปทำไมล่ะเพื่อนโอ้โหแต่ละตัวจะแยกดันก็คือกลัวแต่เพื่อนจะบวกตลอดเลยประเด็น offlane เราตอนนี้น่าจะไม่กล้าแยกดันสักเท่าไหร่นะ
強さは単なる幻想に過ぎない。
ไม่ดีฮะมันหายหมด map และเราสูงกว่าเดิมเราสูงกว่าเพื่อนอย่างเงี้ย ยังไงลิงโผล่โอเคฮะเก็บเกี่ยวผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแบบสามารถแบกได้หรือเปล่านะ ไปฮะไอ้นุกอยู่ล่างนะอาจจะได้นะถ้ามันอยู่ตัวเดียวอ่ะ อยู่ตัวเดียวเพราะว่ามันโผล่กลาง 3-4 ตัวแล้วไปฮะเรา เอ้าเปิดโปรไอ้น้อง อย่าโลกดี ไปอะดันยาวเลยทีนี้เราต้องเรียกร้องความสนใจให้เขากลับมานะ เราไปเราไม่มีอติเราก็ทำอะไรไม่ได้จะเดินเข้าไปตรงๆก็คงจะล่วง ไปฮะฟันต่อไป เฮ้ยสตาร์บัคทีม สวยงาม เขาอยู่นั่น3ตัวเขาตาย2โอเคไม่มีใครมาผมดันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ต้องเชื่อใจเพื่อนอย่าให้เพื่อนไปตายหมดก็พอแล้วขอแค่กันบ้านไว้ กำลังกลับเพื่อน มาโอเคกลับมาแล้ว เฮ้ยเข้าไงเนี่ย <laughs> มาฮะช็อตนี้เราต้องเล่นแล้วถึงแม้จะไม่มีซีเดียว เปิดโปรไอ้น้อง ไปสตาร์เบอร์ทีมเซลซู อู้ไม่มี flicker ตามอ่ะแต่ต้องฟันต่อไปตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดรอ skill 1-2 วินะเป้าหมายเราคือเอลซูสวยงามฮะ อึสโอ้ เฮ้ยคีร่าหายไปไหนวะแม่งมองไม่เห็นเลยผมไม่ได้โฟกัสเลยนะเมื่อกี้ กลับดีกว่าเดี๋ยวลิงตาย ไปเลยคิริโตะคุง ซีเนียลมันไม่ค่อยได้ลงผมเท่าไหร่เว้ยมันต้อง warp ผมบ่อยๆอะ ต่อให้ไป warp เทล warp กาลีอย่างเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีประโยชน์ไปแล้วฮะมาหลอดเรา ได้ปะเพื่อน เฮ้ยยังหนีรอดอีกเหรอวะอยู่ด้วยกันทั้ง3ตัวขนาดนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สกอร์9-20 <laughs> เอาว่าเริ่มมาครึ่งนึงแล้ว เอ้ยเอ้ย oh no oh no oh no ไปดีกว่า เฮ้ยลิงว่ะ ฟันรอเลยน้อง สตาร์เบอร์ทีมสวยฮะ warp มาเพื่อน warp มาโอ้โห ต้อง <laughs> ว่าจะไม่บอกนะต้องบอกหน่อยละเผื่อเพื่อนเขาจะได้ไอ้นี่แล้วหน่อย ชิบหายแล้วมาผมเข้ามาแล้ว อุ้ยส่งไม่ดีอุ้ยไม่ถึงเอลซู ไม่เลยตัวนี้ก็ได้ ชิบหายแล้ว โอ้โหอันนี้ผมคือมั่วนะผมค่อนข้างจะมั่วนะ เหี้ยจบเลยปะเนี่ย มีแต่ตัวเอากู ไม่เลยกันไปกาลีน้อง คลิปล่างคลิปล่างเพื่อนคลิปล่าง เอาว่ามาลอนโดนไปแล้ว สวยงามตีคลิปก่อนอย่าเพิ่งไปไล่ตีคลิปก่อน สวยโอเคมาแล้วเดี๋ยวผมต้องใจเย็นแล้วเฮียไม่โลกแล้วไม่โลกแล้ว นกกำลังมานะ ลาก่อน ลิงอยู่พุ่มข้างหน้านะเว้ยระวังด้วย เนี่ยกาลีเนี่ยมีสิทธิ์ล่วงเนี่ยเดินนำเนี่ย ไม่ได้ฮะ ไปดูฟ้าก่อน อุ้ยเอลซู อันติ2 วิ Let's go เอาไปแล้วอย่างนี้เปิดโปรยน้องเปิดโปรยน้องตามอ่ะอาเลนวิ่งเร็วกว่าอยู่แล้ว
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอ้จบแล้วไอ้ นกน่าจะตายโอเคสวย เอ้ยลิงลิงด้านบนไปเพื่อนไปกลับไป เอ้ย ผู้แข็งว่ะ เอาสวย อู้เกือบล่วงแล้วเนี่ย ใจเย็นน้องใจเย็นลิงมานะตรงกลางเทล โอ้โหมึงไม่ดู minimap เหรอวะเพื่อนเนี่ย โดนล้วงบ่อยโอ้โห เสียดายก็เนี่ยเราต้องใจเย็นก่อนฮะเรา ulti ต้องรอ ulti ก่อน5 วิโอ้โหสกอร์12-26เฮ้ยต้องดักสักตัวแล้วล่ะเดี๋ยว อุ้ยใจเย็นนะเพื่อน <laughs> จะออกไปทำไมเนี่ยเราเคลียร์คลิปก่อนเลยฮะ โอเคได้เขียวมา อุ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้4-5ว่ะเอ้ยมาหลอดตายไหม ลิงไปบนนะ ผมว่าผมอยู่ตรงเนี้ยอาเรนมันเป็นตัวที่ไม่สามารถเข้าตรงๆได้เว้ยถ้าไม่ออกแทงนะแต่ผมเป็น ไอเนี่ยผมว่าผมไปเก็บลิงดีกว่าข้างบนนะ เอ้าเปิดโปรไอ้น้อง ไปสไลด์ตาม เนี่ยฟันแบบมองไม่เห็น ขอแค่ข้างล่างอย่าแพ้นะเพื่อน อย่าแพ้นะเพื่อนกำลังมาใจเย็นๆ
このゲームは遊びじゃないんだ。
เฮ้ยถึงเอลซู เจ็ดเคสแข็ง โอ้โหฟันไงทีนี้ สวย อู้เฮ้ยเขียวยังไม่แตกเฮ้ยมาแล้วว่ะทีมผมมาแล้วว่ะไปเพื่อน dark 15เกิด ไปเอา dark ก่อนป้อมไว้ที่หลัง ต้องเอา dark ก่อนนะ dark 15ไปเพื่อนเอา dark 15ก่อนป้อมกลางตีคนเดียวก็พอแล้ว ลงสวยครับ อยู่ๆจะพูดเพราะอยู่ๆจะด่ากันก็โอ้ย สวยงาม ไปฮะเอ้ย ไปว่ะโอ้โหตายแล้วมาหลอด เอาลิงเปิดโปรไอ้น้อง มันมีเกิดนะเพื่อน สวย เชี่ย เล่นได้นะ เฮ้ยเอลซูเกิดว่ะคีร่าเกิด จบได้ไหม อุ้ย ดีนะมันไม่ใส่เรา ระวัง เรายังมีมันม่วงอีกตัวหนึ่งมาเพื่อนปะผมมีเคียวนะผมแทงให้ได้นิดนึง แค่นี้แหละผมหมดแล้วไปหาซื้อก็เกิด ตอนนี้ต้องให้คนไปแยกดันไปเพราะเราเสียเปรียบเรื่องบาเล็กนี่แหละ
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ยังไงดีอะฝั่งตรงข้ามไม่โผล่เลย เฮ้ยลิงโผล่บน เอลซูอยู่น่าจะอยู่โซนล่างนะเห็นมีหวาน ผมไปฆ่าลิงก่อนดีกว่าวะ
君は
ลิงไม่โผล่แต่เพื่อน
返してみせる。あの世界。
เฮ้ยโอ้โหกาลีน่าตายมากว่ะเมื่อกี้
このゲームは遊びじゃないんだ。
เฮ้ยมาแล้วฮะซีเนียลสั่งเล่นบนนะเขาจะดันล่างให้โอเคจัดไป มีกัปตันว่ะ มาเพื่อนมา เฮ้ยซีเนียล <laughs> อย่าแตกนะเพื่อน ไอ้เหี้ย
誰かを見殺しにするくらいなら
ใจหายแวบ
死んだ方がずっとマシ。
มาดีเล่นดีโอ้มาหลอดไปปาดคลิป โอ้ what the fuck คลิปกู แพนิช สวยฮะตาย โอ้มาหลอดไปปาดคลิปกู ปวดหัวเลย จบเลยแล้วกัน ไปฮะผมมีเคียวผมไม่สนอะไรแล้ว สวย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับรายการเปิดโปร Channel ของเราเป็นไงฮะ โอ้เรียกได้ว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะก็ไม่ต้องบอกฮะใคร MVP
ビーター。
เฮ้ยสกอร์คีร่าเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะ12ค่า12ตาย1อย่างเนี้ยแต่ว่าก็แพ้ครับน้องๆ <laughs> โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับอเลนป่าจำเป็นนะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันไม่ได้ทำคลิปอเลนป่ามานานแล้วก็เป็นอีกมุมนึงนะอเลนแม่งก็เล่นได้ทั้งตำแหน่ง offlane roaming ป่าเอาละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไปเลยจ้าเปิดโปร